พ่อเอกคือบ่มาเฮ็ดคลิป
เออ โอ้ เจิมแล้ว อธิษฐานให้นำ
โอ้ย ได้เงิน
ข่าวดีรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำ บ่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือ YouTube นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะพี่น้องนะ ขอบคุณอย่างมากครับผม พี่น้องครับ มาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้อง ข่าวดีรอบดึกพี่น้องครับ มื้อเช้านี้ผมเพิ่งพูดไปว่า มาลัยปิดวงอุ๋งอิ๋ง 600,000 นะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับ ผ่านมาบ่ถึง 24 ชั่วโมง จะทะลุ 800,000 แล้วครับ ขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้อง พลังเงียบ FC พลังเงียบล้านดวงใจ พร้อมกันส่งให้อุ๋งอิ๋ง เหลือเวลาอีก 1 เดือนกว่าๆ กับเป้าหมาย 1 ล้านบาท ผมว่าเฮ็ดจั่งใดก็ต้องถึงเนาะพี่น้องเนาะ รวมถึงนะครับ เย็นนี้ผมขอแสดงความยินดีกับพ่อกานต์ชัยนะครับ ที่ได้อีหล่ามาเจิมรถให้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตทางด้านพ่อกานต์ชัยนะครับ ได้นำคลิปของเพิ่นมานะครับ ในการเจิมรถเพื่อให้พ่อให้แม่ ให้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งนำกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่เฮาเห็นตั้งแต่ต้นเลยเนาะ พ่อกานต์ชัยเพิ่นตั้งเป้าไว้แค่ 500,000 ตอนแรกนะครับ บอกว่าขอมาลัยปิดวงนี่เป้าคือ 500,000 นะครับ แต่บ่กี่มื้อผ่านมานะครับ ยอดทะลุ 400,000 นะครับ ตอนลงกรุงเทพฯยังบ่ถึง 500,000 เลยซ้ำพี่น้อง ออนทัวร์กรุงเทพฯนะครับ แต่ล่าสุดนะครับ มื้อคืนนี้พ่อกานต์ชัยสรุปมาบอกทะลุ 500,000 นะครับ ตื่นเช้ามาบอก 600,000 นะครับ แต่ตอนเนี้ย 3 ทุ่มของวันที่ 4 พี่น้องครับ จะทะลุ 800,000 นะครับ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ของแท้นะครับ ไม่จกตานะครับ FC พลังเงียบมาลัยทิพย์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้ว พ่อกานต์ชัยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 1 ล้านนะครับ เปลี่ยนเป้าหมายมาได้ประมาณ 4-5 มื้อที่ผ่านมาเนาะ ผมเชื่อนะครับว่า 1 ล้านแตกแท้แน่นอนพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าแบบนั้นนะครับ เพราะเท่าที่เห็นนี่แค่บ่กี่มื้อนะครับ ขึ้นหลักแสน แฮ่งมีเวลาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้อยู่หน้าโทรศัพท์หน้าไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่านะครับ บ่สิ้นเดือนนี้ ก็บ่เกินวันที่15เดือนหน้าครับ1 ล้านแตกแท้แน่นอนพี่น้อง นะครับหรือผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดนะครับลองมาพูดมาคุยคอมเมนต์มาเล่ามาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาผมเว้าอย่างหลายใหญ่ห้างแล้วพี่น้องครับ ไปเบิ่งนะครับวินาทีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เจิมรถให้พ่อกานต์ชัยนะครับขอให้พ่อกานต์ชัยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางทุกวินาทีแห่งการเดินทางนะครับขอให้ขนเงินขนทอง เอาแต่สิ่งดีๆเข้าบ้านเข้าช่องเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งกันครับ
เออไปเจิมรถให้หน่อย
เจิมให้พ่อกานต์ชัยเนี่ย
สกุญแจรถอยู่ไหนอ่ะ อุ๋งอิ๋ง สตาร์ทเดี๋ยวเราต้องสตาร์ทกัน
อีหลาสตาร์ทเองเลย
แล้วสตาร์ทเป็นบ่ล่ะ มันเหยียบ มาตั้งพี่
คันไหมแหม
มาตั้งพี่ มาตั้งพี่ลูก มาทางนี้ บีบแตรให้หน่อยสัก3 ครั้ง
พ่อเอกคือบ่มาเฮ็ดคลิป
เออ โอ้เจิมแล้ว อธิษฐานให้น้ำ
โอ้ยได้เงิน
อธิษฐานให้น้ำ มาแล้ว อธิษฐานให้น้ำ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวย
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
แล้วแต่เล่าเหรอ อุ๋งอิ๋งเจิมให้แล้วนะครับ มาสอกยังบุ มึงใส่หาเหรียญ10
นวด
ลูกอมลูกอม
เออเอาไปโหลดเอาไปโหลด
นับบ่รู้ยังบาท
หาพระเอกกัน ชวนเรามาเฮ็ดคลิปก่อน
เออเดี๋ยว ถ้าจะมาอีกกี่บ่นี่ แล้วละตินี่ แล้วละติ
แม่
แล้ว
อุ้งอิงก็เป็นอุ้งอิงก็ใหญ่แต่
อ่ะ แล้วเจิมให้แล้ว
ตามหาพ่อเอกอยู่
จ้ะ
พูดพูด
ถามหาพระเอกดีไหม
ไปเนี่ยน้ำใส่
พูดเสือลายดอกๆเห็นง่ายๆตัว
บรรยากาศย่ำค่ำย่ำแรงครับ
เนาะ ท้องฟ้าสวยมากเลย
สวยมากเลยท้องฟ้า
พูดพูดพูดสีเหลืองๆอะไร
ทางนี้บ่
ฮะ
บ่แม่นทางนี้บ่
อ๋อท้อง
ทางพุ่นบ่เอ้าทางพุ่นกับพุ่น ป๊าด รถงาม
พวกเรากับบ่มีคือกันตัวบางคน บ่มีด้วยล่ะ ฮะ หน้าก็ไม่มี ไม่มีเหมือนกัน ไม่มี ไม่มี โอ้ย
อย่าแกล้งเพิ่นโอ้ยตั้งใจก็ตั้งใจเถอะ
<laughs>
เอารถบังไว้ทำเฮ็ดเป็นแบบบ่เห็นนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ
พ่นน้ำมาเลย
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ